เขื่อนลำแซะกันบ้างครับที่โคราชเห็นบอกว่ามันมีตอตะเคียนโผล่ขึ้นมากลางน้ำแล้วก็มันมีพวกพวงมาลัยคล้องไว้อยู่มีชุดไทยถวายด้วยนะผู้ชมครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ ชาวบ้านเขาก็ตาดีเขาเห็นนะครับชุดไทยชุดสบายนางมีทั้งสีเหลืองทอง มีผ้าแพรนะครับพวงมาลัยไปคล้องอยู่ที่ปลายยอดตอไม้เห็นบอกเป็นต้นตะเคียนนะครับมันโผล่ขึ้นมาแบบเนี้ย นะครับ ที่เขื่อนลำแซะ อำเภอคอนบุรีที่โคราช นะฮะ ก็นักท่องเที่ยวที่เขาไปกันเขาก็งงว่าเอ๊ะมีอะไรเหรอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเขามาขอโชคขอลาภขอหงขอหวยอะไรแบบนี้นะครับแล้วเขาถูกหวยได้โชคได้ลาภก็เลยมาแก้บนหรือเปล่า เมื่อวานนี้ครับเราไปคุยกับตาคนหนึ่งครับนะชื่อว่าตาแป๊ะนะครับแกทำไร่มงไร่มันอยู่แถวๆนั้นแล้วก็แกบอกว่าตาแกเป็นคนเอาชุดสบายมาถวายเอามาลงมาลัยนะมาคล้องเอาไว้แบบนี้นะครับแกก็เล่าให้ฟังว่าเดิมทีเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะครับนะเป็นจุดที่แม่เฒ่าเนี่ยแกเรือล่ม พอเรือล่มแล้วก็เสียชีวิตบริเวณจุดนี้ไงชาวบ้านเขาก็เลยมีความเชื่อนะครับบอกว่าเวลาผ่านไปผ่านมาหรือว่าลงเรือมา หรือเขามาทำอะไรกันแถวๆเขื่อนเนี่ยเขาก็จะยกมือท่วมหัวบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าวแม่เฒ่าเนี่ยช่วยปกปักรักษานะครับอะไรแบบนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจส่วนสาเหตุครับว่าเอ๊ะทำไมตาแป๊ะแกต้องเอาสบายนางเอาพวงมาลัยมาคล้องบริเวณจุดนี้ด้วยมันเพราะอะไรครับลองฟังตาแป๊ะดูฮะ
อันนี้นะ
อืม
ตาบอกตุ้งตาโดนไม่รับวันนั้น
อืม
เมื่อคืนเลยตอนเช้าอ่ะ พอจะ3 โมงเช้าไปเอามาพอคืนหลังมันนอนรับตั้งทุกวันนี่
อืม
ที่นี่ก็มีคนเอาพวงอะไรมาให้ไหวใหญ่ๆที่นี่ครับมันก็ไม่อยู่ไง
อืม
ลมมันตีปิวออก
อืมแต่ว่าคนก็มาไหว้เรื่อย
เขามาไหวอยู่ดิ
อืมมีใครได้โชคได้ลาภจากตรงนี้มึงไหม
เอามีคนได้ไหม
อืม
มีคนได้แน่นอนนี่เรื่องของความเชื่อนะครับดวงใครดวงมันครับ
ค่ะ